สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการกิ๊กกับท็อป EP ที่ 32 นะครับผมก็นะครับทุกคนสำหรับ EP นี้ครับพี่ท็อปก็จะไปจีบสาวนั่นเองนะครับผมก็จะเป็นน้องดีมวาวุ่นคนเดิมของเรานั่นเองนะครับทุกคนก็พี่ท็อปจะไปเล่นกับน้องดีมเนาะและก็ EP นี้เดี๋ยวพี่ท็อปนะครับจะจีบน้องดีมแบบหนักๆเลยนะครับทุกคนบอกเลย EP นี้ต้องได้เป็นแฟนแล้วแหละแต่ก็ไม่รู้ว่าจะได้เป็นแฟนหรือเปล่านะครับทุกคนก็รอลุ้นเอาเนาะและก็นะครับผมสำหรับ EP นี้นะครับพี่ท็อปก็เอาท่าใหม่ไปด้วยเช่นเคยนะครับทุกคนก็เอาไปขิงใส่น้องดีมนั่นเองน้องดีมน่าจะยังไม่เคยเห็นเนาะหวังว่าหลายๆคนก็ยังไม่น่าจะลืมน้องดีมกันนะครับก็น้องดีมที่มาจากคลิปจีบสาวนั่นเองนะครับทุกคนพี่ท็อปไปเจอมาจากแชทโลกเนาะบอกเลยสาวคนนี้เบิ่มเบิ่มเสเหลือเกินนะครับทุกคนถูกใจไอ้ท็อปยิ่งนักนะครับและก็ EP นี้นะครับทุกคนพี่ท็อปก็ยังใช้ชื่อแดงนักล่าหมีอยู่เนาะและก็ตอนนี้ก็อยู่ rank Master 2 ดาวนะครับทุกคนแต้มก็ 7,200 นะครับผมและก็นะครับทุกคนสำหรับเซตการแต่งตัววันนี้ก็จะแต่งไปตามนี้เลยนะครับทุกคนบอกเลยว่ามีกางเกงช้างแบบใหม่ด้วยนะครับผมซึ่งกางเกงช้างตัวนี้นะครับยังไม่เข้าเซิร์ฟนะครับทุกคนก็จะเป็นสีน้ำเงินนั่นเองและก็พวกท่าทางเนาะ EP นี้พี่ท็อปก็จะเอาไปตามนี้เนาะก็เป็นท่าปักธงตึงๆและก็ท่าให้หัวใจครับผมและก็ครับจะเป็นในส่วนของนี่เลยนะครับท่ากอซ่าเนาะท่านี้ก็ยังไม่เข้าเซิร์ฟนะครับทุกคนก็เอาไปขิงใส่น้องดีมนั่นเองน้องดีมก็ยังไม่เคยเห็นแน่นอนนะครับและก็จะเป็นพวกท่า skin ปืนอื่นๆเนาะก็เป็นนี่ AN94 นะครับและก็พวกปืนเลเวล8ต่างๆนะครับทุกคนก็เอาไปแบบครบๆตึงๆบอกเลยหล่อเท่เหลือเกินนะครับทุกคนสำหรับ EP นี้แป๊ะทุกคนเดี๋ยวเรานะครับไปจีบน้องดีมกันเลยดีกว่านะครับผมแต่ก่อนอื่นนะครับทุกคนก่อนเราจะไปจีบน้องดีมกันนะครับพี่ท็อปขอแนะนำนะครับเป็นร้านเติมเพชรนั่นเองนะครับทุกคนก็สามารถไปเติมกันได้เนาะสำหรับติด Free Fire นะครับผมก็เช่นเคยเลยนะครับทุกคนบอกเลยเพจนี้เติมไวเติมเร็วทันใจแน่นอนนะครับทุกคนและก็ยังคุ้มอีกด้วยนะครับผมก็สามารถไปเติมกันได้นะครับและก็ครับทุกคนเดี๋ยวเรานะครับไปเล่นกับน้องดีมเลยดีกว่าเนาะเดี๋ยวชวนน้องดีมมาก่อนละกันนะครับทุกคนจัดไปครับผม มาเป้าวะ อย่าลู่มาโคตรไวเลยเราเปิดไมค์คุยกับดีมดีกว่านะครับทุกคนจัดไปครับ ฮัลโหลครับเธอ
อันยอง
เฮ้ยเธอหายไปไหนมาเนี่ย
หายไปไหนทำงานไม่ได้ไปไหนเลย
ใช่เปล่าเดี๋ยวนะเธอแบบไปอยู่ไกลหนุ่มหกบูย่ามาบ้างปะเนี่ย
ไม่ได้เล่นด้วยเลย
เอ้ยแสดงว่าเธอยังไม่ได้ลบเพื่อนมันนะดิ
ไม่รู้หายไปไหนแล้ว
ใช่เปล่าใช่เปล่าเห็นวันก่อนเธอบอกเธอลบเพื่อนไปแล้วนี่ไม่ใช่หรอ
ไม่เห็นนะ ก็ไม่เห็นเพื่อนแล้วนะ
แล้วอันนี้เธอแบบเราแบบไม่ได้เล่นด้วยกันหลายวันเนี่ยเธอแบบมีแบบหวั่นไหวให้ใครบ้างปะเนี่ย
ไม่มีไม่ได้เล่นเลย
ใช่ปะเนี่ยเราแบบไม่ค่อยจะเชื่อใจเธอสักเท่าไหร่เลยนะเนี่ยเธอแบบดูไว้ใจไม่ค่อยได้อะ
เฮ้ยไว้ใจได้
ไม่ได้
เธอนั่นแหละ
อะไรเรา
มันไหวใครหรือเปล่า
ไม่มีใครเลยไม่ได้ไปจีบใครเลยช่วงนี้แบบไม่ได้ทำคอนเทนต์จีบสาวเลยแล้วเนี่ยเพิ่งมาทำคอนเทนต์จีบเธอเนี่ย
จริงเปล่า
ใช่ใช่นี่เดี๋ยวเราไป เล่นกันเลยดีกว่าเธอพร้อมยังเนี่ย
พร้อมปิ้วปิ้ว
ส กิลเดี๋ยวนะ skill เนี่ยเอาไปยังเอาไปครบยัง
ไม่รู้อะ
เอายังไงคือไม่รู้งง
ก็มันไม่ได้เล่นนานเอาแค่นี้ก็ได้ไป
ได้ งั้นเดี๋ยวเรากดเลยนะกดโหมดทั่วไปนะ
ลองหมดทั่วไปก่อน
จัดไปโอเคกดเลยนะ
อืม
A few moments later.
โอเคทุกคนตอนนี้ครับก็มาอยู่ในเกมกับน้องดีมแล้วนะครับผมพี่ท็อปขอโดดเป็นพีคก็แล้วกันนะครับทุกคนจัดไปโดดไปเลยหล่อๆเท่ๆ EP นี้นะครับพี่ท็อปจะแบกสาวได้หรือไม่ก็มาติดตามกันนะครับผม โดดไปเลยละกันล่อนไปเลยล่อนไปเลยไม่รู้ว่าจะมีตัวมาหรือเปล่าเนาะ เฮ้ยมีสองตี้สองตี้สองตี้ ผมต้องได้ปืนก่อนเว้ยทุกคน ตรงนี้ปืนอะไรวะเนี่ย ผมต้องไปไล่ล่าเอาคิวก่อนละกันเนาะ ไหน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 อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน หัวโยกครับ สวยงามครับสุดสวยเปิดไมค์คุยกับดีมดีกว่าเนาะเฮ้ยฮัลโหลเธอเราขอโทษเมื่อกี้เปิดไมค์ช้า
<laughs> แล้วก็ว่าทำไมเธอไม่คุยกับเรา
เฮ้ยเธอมันมีอีกไว้ด้านล่างอ่ะตั้ง 3ตัวด้านล่างไอ้ตรงบ้านโรงพยาบาลมันมีอีก3ตัวนะ
ฮะ เอาเปล่าไหวไหม
เอาเราเอาเสมอถ้าเธอต้องการ
เฮ้ยเธอมีตัว
หัวโยก หัวโยกแล้วหัวโยกแล้วหนึ่งหัวโยกแล้วหนึ่ง
เฮ้ย
ตึงแบบนี้พอแบบจะเป็นหวานใจเธอได้ยัง
ได้ละมั้ง
เฮ้ยใช่เปล่าเนี่ยเธอเนี่ยเราแบบเราเล่นเกมทำโน่นทำนี่เราคุยกันตั้งนานเนี่ยเธอแบบไม่คิดจะจีบเราบ้างเหรอเนี่ย
หืม
เธอไม่คิดแบบจะจีบเราบ้างเลยเหรอ
จีบได้เหรอ
อ้าวทำไมจะจีบไม่ได้ล่ะแล้วแบบถ้าจีบไม่ได้แล้วเราจะคุยกับเธอทำไม
จริงเปล่า
ใช่แล้วนั่นแหละแล้วเธอเราคิดว่าเธอน่าจะสนใจแค่ไอ้หกบูย่าเธอหรือเปล่า
<laughs> เธอฝังใจอ่ะ
เอ้ยฝังใจอยู่แล้วเธอไอ้นกตรงนี้มันคือเชี่ยอะไรเนี่ย
อะไรอ่ะนกอะไรอ่ะ
เนี่ยไอ้นกตรงนี้มันคืออะไรวะเนี่ย
มันให้เรารับของหรือเปล่า
อะไรวะเนี่ย
อ้าวนกหาย นกบินหนี
ไปไหนวะเนี่ย
แล้วหยุดก่อน
อย่างวะเนี่ย
อ่ะเอ้ย
อุ้ย
เธอ อะไรอ่ะ
เฮ้ย
เธอตัวเบลอเลยเธอ
ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
เธอมันไล่เรา
เฮ้ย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 
เธอมันหมุน
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะมันคือตัวบ้าอะไรวะเนี่ย เฮ้ย
อุ้ยมันโดดได้ด้วย อุ้ยเธอมีคน
เฮ้ย
เธอต้องเคลียร์ข้างหลังก่อน ตายเลยเธอ
สวยงามเธอไอยักษ์มายักษ์มายักษ์มา
เธอแต่ไอ้บ้านี่หมุน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเธอมีอีกมีอีกมีอีกสวยงาม เดี๋ยว
เออกระโดดกลับไปแล้ว
สวยงามโอ้โห
สวยค่ะ
เฮ้ยเธอเดี๋ยวนะทำไมตอนเดี๋ยวทำไมตอนเราเรียกไอตัวยักษ์นี่คนมันมาหาเราเยอะจังวะ
เด้อไอ้นี่มาอีกแล้ว ไม่รู้อ่ะเธอไอ้อ้วนมันมาหาเขา
เฮ้ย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 
อ้าว กระโดดเก่งจังเลยโอ้ย
เฮ้ยเธอคนมันมาแบบ
มันต้องทำยังไงอ่ะ
ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวคนมารัวๆเลยเว้ยเธอตอนเนี้ย
เธอมันตาย
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวนะเธอยิงมันตายเหรอเธอยิงมันตายเหรอ
ไอ้อ้วนตายแล้ว ใช่
เชี่ย
ใช่แล้ว
เฮ้ย
เอ้ยเธอมันให้ของ
ไหนอะ ไหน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 
นี่ไง
อุ้ยเฮ้ยมันให้อะไรวะเนี่ย
นี่
เฮ้ยลูกซองลูกซอง
AVDY ด้วย
เฮ้ยลูกซองว่ะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ เอาปืนอะไรเล่นดีวะเนี่ย RSVDY แล้วกัน
เธอตรงนี้ก็มี
มันคือแบบซอมบี้ในแบบ Resident Evil ป่ะเฮ้ยเธอมีตัวมีตัวมีตัว
เธอเป็นโปรเหรอ
เฮ้ยเธ อเนี่ยมันมีตัวอยู่หน้าเราเนี่ยวิ่งหน้าเราเนี่ย
ได้ไงอ่ะ อุ้ย
ยิงโคตรรัวเลย โคตรโกงอ่ะปืนเนี้ยปืนจากซอมบี้อ่ะ เฮ้ยเธอมีตัวอีกเธอมีตัวอีกเธอมีตัวอีก
ปืนจาก
หัวโยก
เอ้า เธอไม่ต้องเรียกเราหรอกเธอเก็บให้หมดเลย
ไปหวันแล้วครับ
ตึงจ้า
ธรรมดาครับผม เนี่ยเติงแบบเนี้ยเป็นหวานใจเธอได้ปะเนี่ย
ได้
แล้วเมื่อไหร่เธอจีบเราสักทีเนี่ยเราแบบอยากรู้อ่ะ
แล้วทำไมเธอไม่จีบเรา
เอ้า ทำไมเราต้องจีบเธอด้วยแล้วแบบทำไมเธอไม่จีบเราบ้างอะ
อะ แล้วทำไมเธอไม่จีบเราก่อนอ่ะ
ก็แบบเราก็อาจจะเขินบ้างก็ได้เธอเข้าใจปะ
อ๋องั้นเราเขินบ้าง
ไม่ได้ดิขนาดไอ้หกบูย่าเธอยังไม่เขินมันเลยอ่ะ
ก็นั่นน้องเราแต่เราไม่ได้เล่นด้วยแล้ว
แหมเขาเรียกว่าแบบเขาเรียกว่าความสัมพันธ์แบบ พี่น้องที่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะช่างมันละกันไม่อยากพูดถึงแล้วหมั่นไส้
อืม ก็เธอฝังใจอ่ะเราก็ไม่เล่นด้วยเลยไง
ใช่ฝังใจอ่ะเธอแบบโอ้โหเธอมันพาเธอได้หกบูย่าส่วนเราพาเธอแบบแต้มลบอ่ะ
ไม่เป็นไร
เฮ้ยเธอด้านหน้ามีตัวอีกด้านหน้ามีตัวอีก อะไรอ่ะโคตรแรงเลยปืนบ้าอะไรเนี่ย
ไว้
เนี่ยตึงแบบเนี้ยเฮ้ยเธอด้านล่างมีตัวอีกป่ะวะเนี่ย เนี่ยตึงๆแบบเนี้ยบอกเลยตึงๆแบบนี้ไอ้หกบูย่าเธอก็สู้เราไม่ได้นะเราบอกก่อน
มีเหรอ ไม่มีใครสู้เธอได้หรอก
โอ้ธรรมดาอยู่แล้วนี่ปักธงเป็น
เฮ้ย
อนุสรณ์ไว้เลย
เธอ
ว่า
แล้วทำไมกางเกงเธอเป็นสีนั้นนะ
อ้าวเราโปรเธอเพิ่งรู้เหรอ
เฮ้ยเราเพิ่งสังเกตอ่ะ
อ้าวเดี๋ยวนะเธอเล่นกับโปรนะเนี่ยเธอเล่นกับโปรตั้งนานแล้วเนี่ยเดี๋ยวโดนแบนนะเดี๋ยวโดนแบนนะ
เธอทำไฮเตอร์ตกใส่หรือเปล่า
เฮ้ยคิดได้ไงวะเนี่ย เออเนะสมมุตินะถ้าทำไฮเตอร์ตกใส่สีดำเฮ้ยมีตัว ยาดล
อ่ะขอโทษคูรับ
ไม่เป็นไรเธอแบบเป็นแบบเขาเรียกว่า อนาคตหวานใจก็ ยิงไปเลยเราไม่ว่าอะไรเธออยู่แล้ว
อืมเมื่อไหร่เราจะได้เป็นปัจจุบันนะเป็นแค่อนาคต
อ่ะฮะอุ้ยเฮ้ยเธอพูดกับเราอย่างนี้เลยเหรอ
อืม
แล้วก็เขินเป็นนะเนี่ย เราก็แบบมีเธอเราก็แบบว่ามีจิตใจแบบจิตสำนึกเป็นของตัวเองเนี่ยเราก็แบบเขินเป็นนะเราบอกให้
<sighs> ก็เธอบอกให้เราจีบอ่ะ
ใช่เธอก็จีบเราบ้างสิเราแบบเราจีบเธอแบบมาตลอดแล้วว่า
นี่กำลังเตาะอยู่
อะไรนะอะไรนะ
เตาะไปเรื่อย
อุ๊ยเตาะทำไมแบบทำไมได้แค่เตาะเองอะ
ๆไม่รู้
แบบไม่จีบใช่ไหมแต่แบบเตาะเตาะเฉยเฉยอะไรอย่างเงี้ยเปล่าไม่เหมือนกับไอ้หนุ่มหกบูย่า
แต่เธอก็ใจอ่อนไง
ไม่เราคงแบบไม่เหมือนไอ้หนุ่มหกบูย่าเธอหรอกที่แบบเธอก็แบบพร้อมเล่นด้วยแบบพร้อมไปเอาบูย่าแบบนู่นนะ30-40บูย่าเรารู้
อืมไม่เหมือนไม่เหมือนไม่เหมือนแน่นอน
ใช่เปล่า
ใช่คนนั้นเป็นได้แค่น้องไง
เยสเคเว้ยไอ้หนุ่มหกบูย่าน่าเห็นคลิปนี้เนาะเจ็บจี๊ดว่ะ
นะ
เจ็บจี๊ดว่ะเจ็บจี๊ดแน่นอน
ก็เป็นได้แค่น้อง
เออเป็นได้แค่น้องอ่ะฟังไว้ฟังไว้ไอ้หนุ่มหกบูย่า เองมันเป็นได้แค่น้อง
ส่วนเราก็เป็นได้แค่ชู้เธอไง
อะไรนะ
เราก็เป็นได้แค่ชู้เธอไง
เอ้าเดี๋ยวนะเธอแบบ เธอเป็นชู้เราเนี่ยคือมันก็แบบรู้สึกว่าพิเศษกว่าใครนะเราดูแลชู้ดีกว่าเมียอีกนะเธอรู้เปล่า
เฮ้ยไม่ต้องพูด
เฮ้ยเราดูแบบเราดูแลชู้ดีกว่าเมียอีกเธอไม่รู้หรอ
ไม่รู้
เธอแบบอยากเป็นเมียเราเปล่า
ก็ถ้าเป็นต้องเป็นคนเดียวไง
เป็นเมียเราอะเหรอ
อืม
เป็นคนเดียวไงเธอก็แบบเป็นเมียเราคนเดียวไงที่เหลือก็แค่ชู้ก็แค่แบบกิ๊กอะไรอย่างงี้ไง
นั่นไงเธอแค่อัปเกรดให้เรานี่หว่า
เอ้าทุกอย่างมันต้องแบบอัปเกรดเสมอเธอก็จะแบบตีบวกอ่ะเธอรู้จักคำว่าตีบวกไหม
เออ
ทุกสิ่งทุกอย่างก็ต้องแบบตีบวกให้แบบมีระดับแบบขึ้นไปเรื่อยๆไง
อืม
เข้าใจหรือเปล่า
แล้วถ้าเราไม่ทำคะแนนคะแนนเราจะลดไหมอ่ะ
ไม่ลดเดี๋ยวเราตีบวกเองเดี๋ยวเราทำเองคะแนนเธอ ทำเช้าทำเย็นทำกลางวันทำโอ้โหแม่งยันว่างอะ
เธอจะให้คนอื่นมาแทนเราหรือเปล่า
เฮ้ยไม่มีทางไม่มีทางคนอื่นก็แค่ชู้ก็แค่กิ๊กแค่นั้นแหละอย่าไปคิดมาก
เนี่ย คิดแล้วเนี่ย
แล้วเนี่ยเธอแบบแล้วก็นี่ไงก็เนี่ยเหมือนตอนเนี้ยเรามีเมียคนหนึ่งใช่ไหมก็แค่เธอแบบ
ฮะ
ไอ้ไม่เดี๋ยวฟังให้จบก่อนสิจะอุ้ยเธอฟังให้จบก่อนสิตอนเนี้ยคือเราก็แบบมีเมียคนหนึ่งไงเดี๋ยวเธอคบกับเราเดี๋ยวเราก็เลิกกับอีเวนนี่เลย
ไม่วิ่งด้วยแล้ว อุ๊ยทำไมเธอพูดอย่างนั้น
อุ้ยเธอเดี๋ยวมันก็กลายเป็นแบบมันก็กลายเป็นชู้แล้ว
เธอมีคน
ไหน
ไม่เธออย่าด่าเขาแบบนั้นสิ
โอ้ยเธอมันด่าเราหนักกว่าที่เราด่ามันอีกเธอ แค่นี้แบบสิวๆเออแค่นี้สิวๆนั่นแหละเดี๋ยวเนี่ยเธอแบบเธอพร้อมหรือเปล่าเธอมาเป็นเมียเราเดี๋ยวเราให้มันเป็นแบบให้มันเป็นชู้
อุ๊ย
เธอพร้อมปะล่ะ
เอ้า เราจะโดนตบไหมเนี่ย
อุ้ยเธอไม่เดินตบหรอก นายโดนยิงแทนอุ้ยหยอกเล่นหยอกเล่น
อะ นั่นไงนั่นไง
อุ้ย ไหนวะ
อุ้ย
มันอยู่ไหนวะเธอ
ไม่รู้ ข้างในค่ะ
ดาวแล้วเธอดาวแล้วดาวแล้วไปชาร์จมัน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  let's go
ถ้ามันมีอีกอ่ะ
เราไม่เห็นนะว่ามันมีอีกตรงไหน
มันชุบ มันชุบตัวเองขึ้นมา
เฮ้ยเธอด้านใน เธอด้านในด้านในด้านใน เชี่ยตีตึงด้วยเธอ
ขวามือ อ๋อ มันขังตัวเองอะ ดาวครับ
สวยงามครับเบบี เธอตัวผู้หญิง
อุ้ย ไหวเปล่า หมดครับ
เธอแม่งโคตรตึงเลยวันนี้แหละเขาเรียกว่ารักแท้เว้ย
อ่า
ไปเธอ let's go let's go นี่แหละเธอคือรักแท้ของเราเว้ยเดี๋ยวเราไปหย่ากับเมียคนนี้ก่อน
เธอแต่งงานเลยเหรอ
นี่แหละรักแท้
อุ้ยเธอมีคนตรงก้อนหิน
เฮ้ยเธอมีตัวมีตัวมีตัว
โดนหัวไปแล้ว
สวยงามเหลือเกินนี่แหละรักแท้อีกแล้ว เฮ้ย
เธอมีอีก หมดครับเฮ้ยเธอมีอีกตัว
เชี่ยรักแท้เธอไม่โคตรรักแท้เลยว่ะเธออยู่ไหนวะไหนอีกตัวอยู่ไหนเธออีกตัวอยู่ไหน
เนี่ย
เฮ้ย
หมดครับ
สาวแบกทุกคน นี่แหละรักแท้ของผมเว้ย เดี๋ยวไปเลิกกับเมียก่อน หยอกหยอกหยอกเธอเราไม่มีเมียเราไม่มีเมีย
ฮะ เธอพูดเหมือนมันเป็นเรื่องจริงอ่ะ
เรามี อ้าวเธอไม่รู้จักเราซะแล้วเราแบบ เราเขาเรียกว่าเราเรียนนิเทศมาการแสดงอ่ะเธอเข้าใจปะ
อ้าวที่ชอบเราก็การแสดงอะดิ
เฮ้ยเราชอบเธอมันคือเรื่องจริงเว้ยมันไม่เหมือนละคร
อ๋อเหรอ
เธอเรามายืนแอคหน่อยเรามายืนแอคหน่อย ของแท้ไงของแท้ ของแท้ไง อันนี้ให้หัวใจหนึ่งดอกนี่ให้หัวใจหนึ่งดอก เอ้ย เขาเรียกว่ารักแท้เธอรู้จักรักแท้หรือเปล่า รักแท้ครับเธอ
ทำไมต้องเป็นรักแท้
เอา
ทำไมเป็นรักแท้อะ
รักแท้ไง แบบรักแท้แบบของแท้เธอของแท้
อ๋อของแท้โอเค
ของแท้ เยี่ยใช่ของแท้เธอของแท้
ไม่เห็นด้วยเธอมีคน
ช่างมันเถอะไอตัวนั้นน่ะเดี๋ยวมันก็โดนเราโอ้โหเดี๋ยวเธอได้กี่คิวแล้วเนี่ย
เจ้า
โอ้โหเดี๋ยวทุกคนผมโดนสาวแบกแล้วนะกูอึ้งเลยนะเนี่ย จะมาแบกสาวเนี่ยโดนสาวแบกเนี่ย อะไรกันครับเนี่ย
มันอยู่ไหน
ท้อว่ะ มันอยู่ด้านล่างเว้ยเธอมันอยู่ด้านล่างเธอรู้ไหมเราได้กี่คิว
แปะ
รู้ได้ไงวะ
ก็เราดูนี่ไงมันขึ้น
ดูยังไงวะ
จิ้มตรงรายชื่อเพื่อนไง
เฮ้ยเธอเราเจอมันแล้ว เธอเราแบบเลี้ยงไก่ไว้หน่อยไหมเราเลี้ยงแบบเลี้ยงไก่ไหมแบบเราแบบยืนแอคโอ้ยโอ้ยเชี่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 ย เฮ้ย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 
มันดาวแล้ว
ดาวแล้วเหรอ
อืม
โหเธอโคตรตึงเลยว่ะ โอ้โหเล่นโอ้ย
อุ้ย เรามัวแต่ยืนพันยา
หัวโยกครับ
เอ้ยเนี่ยทำไม
หัวโยกครับผมเนี่ยเธอเราเป็นรักแท้เธอยัง
เราคานไปหาเธอ
นั่นแหละแล้วเราเป็นรักแท้เธอได้ยัง
เป็นได้แล้ว
โอ้ยงดงามเหลือเกินงดงามจริงๆเลย EP เนี้ยโอเคทุกคน EP นี้นะครับพี่ท็อปก็ให้สาวแบกอีกแล้วนะครับทุกคนพี่ท็อปก็ได้9 kill เนาะน้องดีมก็ได้10 kill นะครับผมพี่ท็อปก็ได้ assist ไป7ตัวเลยนะครับทุกคนโอ้โหดูดิ damage แบบ9 kill อะ damage 3,700อะทุกคนโอ้โหไม่กอดโอ้โหก็ EP นี้นะครับก็ จีบน้องดีมแบบถือว่า ขยับไปอีกขั้นแล้วนะครับทุกคนและก็ที่พี่ท็อปบอกว่าพี่มีเมียเนี่ยพี่ไม่มีนะ แซวน้องดีมเล่นเฉยๆนะครับผมโอเคทุกคนก็นะครับสำหรับ EP นี้ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้พี่ท็อปด้วยนะครับผมขอบคุณครับโอเคทุกคนก็นะครับสำหรับ EP นี้พี่ท็อปต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับและก็สำหรับคลิปหน้าครับอยากให้พี่ท็อปทำคลิปแนวไหนอยากให้พี่ท็อปทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกพี่ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวพี่จัดให้นะครับทุกคนและก็สำหรับคลิปนี้ครับบ๊ายบายครับทุกคนรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบาย ปิ้วรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบาย ปิ้ว